มาต่อกันที่การประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะสำหรับใครที่ตื่นมาเชียร์เมื่อเช้านี้ คงจะทราบผลกันแล้วนะคะว่าสาวงามที่คว้ามงกุฎไปในปีนี้ นั่นก็คือสาวงามจากประเทศอินเดียค่ะฮานาส สันทูนั่นเอง ส่วนสาวงามจากประเทศไทยของเรานะคะ น้องแอนชิลีสกอตเคมิสก็น่าเสียดายนะคะ ไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย แต่ว่าเธอก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ พกความสวยบวกความมั่นใจจนสามารถเอาชนะสาวงามจาก เจ็ดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก คว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นนางงามจักรวาลคนที่ เจ็ดสิบ นะคะสำหรับฮานาสันทูค่ะ สาวงามจากประเทศอินเดียวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ตัวเต็งจากเวทีที่สวยสะกดไร้ที่ติ พ่วงด้วยลีลาการตอบคำถามแบบมีไหวพริบนะคะ ซึ่งเธอก็ยังเป็นทั้งนักแสดง นางแบบ แล้วก็ทำงานเพื่อสตรีในอินเดียมาโดยตลอดเลยค่ะและเธอได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับอินเดีย คว้ามงกุฎ Miss Universe คนที่ สาม ได้สำเร็จค่ะ โดยหลังคว้าตำแหน่ง Miss Universe คนใหม่จะต้องบินไปที่นิวยอร์กเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ทันทีค่ะ ส่วนรองอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นาเดียเฟอไรราจากประเทศปารากวัยค่ะ และรองชนะเลิศอันดับที่สองตกเป็นของลาเลลามิสวอเน่จากประเทศแอฟริกาใต้นะคะ ขณะที่รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในปีนี้ตกเป็นของมาริสเตล่าออกพาลาจากประเทศไนจีเรียค่ะ ด้านตัวแทนสาวไทยแอนชิลีสกอตเคมิสนะคะก็ทำเต็มที่แล้ว แม้จะไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย แต่เธอก็ได้นำเสนอแนวคิด Real Size Beauty ให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้ โดยเธอก็ได้โพสต์ ไอ จี เผยความรู้สึกนะคะว่า แม้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการ หลังจากทุ่มสุดตัว แต่เธอก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย แล้วก็แสดงให้ทั้งโลกได้เห็นเรื่องราวของ Real Size Beauty ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนค่ะ